กลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทอง เลืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้า พันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ ส่งถึงชนนี บิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ ครูบาอาจารย์ พ้นทุกข์อย่านาน ได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซ ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุธถัน พระฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย สิบสองราศี พระยมพระกาล จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุธานาคี กินนรีกินนรา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา ทั้งพสุธา คงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดี มนตรีพระยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบ คนมีปัญหา เดชะกุศล ได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้า พบพระศรีอารี ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขาร จากโลกโลกี อันนี้เป็นคำแปลนะครับ สาย สายนะมะทะนะ ทินะ ทินะ พะนะมะนิมะ สายพัด สายสายพัดจุลียะ อุดถัง อุดถัง นาคราช นะนะนะ โสดพัดจุลี สายไปสายปั่นกาย สายเหล็กไหล สายเหล็กไหลลิงสิทธิ์ พระเนินสัญญา สายอิมินา สักการเรนะ นะมิปสิทธิ เมนะกะโล ทวีปสัญญา อโหสิสัญญานะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เมื่อได้ล่วงเกิน สิ่งใด ขอให้อโหสิสัญญา ขอเจตนา ส่งกุศลผลบุญนี้ ไปถึงเจ้ากรรมนายเวร ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ก่อกรรมทำเวรกันมา ขอให้รู้แก่โทษ ซึ่งกันและกัน ตามสัญญา ขอให้ยั้ง เหลือแต่กุศล มายั้งตน ตามสัญญา สานะอิมินา สักการเรนะ ตลอดญาติมิตรสหาย พุทธพงศ์พันธวงศ์ เหล่าบริวาร คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พระผู้มีพระคุณ ขออโหสิ ขอให้ท่านจงเป็นสุขตลอดไป ตามสัญญา ถึงพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี ศาลโลกที่ปกปักรักษาอยู่ ณที่นี้ ขอได้อำนวยการตามสัญญา ขอให้ข้าพระพุทธเจ้า ได้ยังเข้าสู่ศาสนา ขององค์ห้า พระศรีอริยเมตไตรโย ตลอดไป ทุกภพทุกชาติ ตามสัญญา อโหสิสัญญานะ อาเทน้ำให้หมดเลยครับ เทให้หมดเลย